เสือแบล็คนะคะ ท.พราน49 และรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องนะคะ แท็กทีมเปิดบ้านลุยศึกใหญ่ประเดิมปีใหม่ ONE Fight Night ที่ 18 นะคะ ก็ก่อนอื่นก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง Facebook Fanpage YouTube TikTok ของผู้สาวบ้ามวยด้วยนะคะ ONE ลุมพินีนะคะต้อนรับศักราชใหม่ปี 2567 นะคะด้วยความดุเดือดเผ็ดมันขึ้นไปกว่านั้นนะคะในศึก ONE Fight Night ที่ 18 นะคะก็ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์นะคะที่ 13 มกราคม 2567 นะคะณเวทีมวยลุมพินีนั่นเองนะโดยจะมี 2 ตัวแทนนักชกชาวไทยนะคะเสือแบล็ค ท.พราน49 นะคะและก็รุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องนะคะจับมือกันลงประชันฝีมือนะคะหวังเก็บแต้มชัยชนะฉลองปีใหม่ให้ตัวเองนะคะ โดยเป็นการประเดิมในศึก ONE รายการใหญ่ครั้งแรกของเสือแบล็ค ท.พราน49 เลยนะคะนักชกชาวกะเหรี่ยงในวัย 27 ปีนะคะจากเพชรบุรีนะที่ได้โอกาสขึ้นสังเวียนในระยะเวลาเพียงไม่ถึงเดือนนะคะหลังเก็บชัยสวยงามจากศึกใหญ่ส่งท้ายปี ONE ลุมพินีที่ 46 นะคะและรับโชค 2 ชั้นนะคะเป็นโบนัสอัดฉีด 350,000 บาทนะคะพร้อมสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า 100,000 ดอลลาร์นะคะครั้งนี้นะคะจึงเป็นการลงศึกในฐานะนักกีฬา ONE เต็มตัวครั้งแรกของทางด้านเสือแบล็คเลยนะคะโดยจะมีการพบกับทางด้านสเตฟานโคโลดีนะคะนักชกสายเลือดในวัย 29 ปีจากไอร์แลนด์นะคะในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนั่นเองเนาะสำหรับเสือแบล็คนะคะทำสถิติเก็บน็อกคู่ชกมา 4 ไฟต์ติดต่อกันนะคะในรายการ ONE ลุมพินีนะและเป้าหมายเดียวของเขาก็คือเก็บชัยชนะในไฟต์เปิดตัว ONE รายการใหญ่ให้ได้เพื่อก้าวต่อไปบนสังเวียนระดับโลกในขณะที่สเตฟานโคโลดีนะคะถือเป็นนักสู้ที่ชาวยุโรปให้การยอมรับกับฝีมือร้ายกาจโดยการลงทุนบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเป็นนักมวยไทยอาชีพที่ประเทศไทยนะคะและก็เก็บตัวฝึกซ้อมที่ค่าย PK แสนชัยนั่นเองเนาะผ่านสังเวียนมวยไทยมาแล้วหลายเวทีนะคะจนกระทั่งกลายเป็นที่รู้จักของแฟนมวยชาวไทยนะในชื่อสเตฟาน PK แสนชัยนั่นเองเนาะโดยครั้งนี้นะคะถือเป็นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตนะคะที่จะได้พิชิตชัยบนสังเวียนระดับโลกนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญเลยนะคะคือการกลับมากู้ศรัทธานะคะของทางด้านรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องนะคะมวยซ้ายเชิงดีในวัย 28 ปีจากเมืองอุบลนั่นเองเนาะพบกับทางด้านชากีนะคะนักชกจอมพิ้วในวัย 27 ปีจากอิรักนั่นเองเนาะในกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวทนะคะ ไฟต์ล่าสุดนะคะที่รุ่งราวีได้โอกาสทองขึ้นโชว์ฝีมือใน ONE Fight Night ที่ 14 นะคะแทนสินสมุทรกินมีนะที่ขอถอนตัวเนื่องจากเกิดอาการบาดเจ็บนะคะแต่สุดท้ายนะคะก็พลาดท่าพ่ายน็อกให้กับทางด้านมีมิชชีมินชิคอฟนะคะอดีตผู้ท้าชิงบัลลังก์กำปั้นหนักจากรัสเซียนั่นเองเนาะครั้งนี้นะคะแข้งเหล็กจากเมืองอุบลหวังที่จะกลับมาลบฝันร้ายด้วยการคว้าชัยเพื่อกู้ศรัทธาจากแฟนมวยชาวไทยกลับคืนมาให้ได้นะคะในขณะที่ชากีนะคะต้องการสานต่อชัยชนะหลังเปิดตัวสุดปังนะคะคว้าชัยเหนือบัมบาร่านะคะในศึก ONE Fight Night ที่ 15 นะคะที่สำคัญนะคะไฟต์นี้นักรบแห่งแดนเปอร์เซียนะคะยังหวังมาสางแค้นให้กับพี่ชายอย่างทางด้าน มุสเตฟานะคะที่รุ่งราวีเคยยัดเยียดความปราชัยให้ในครั้งก่อนหน้านี้ในศึก ONE ลุมพินีที่ 3 นะคะ ก็นอกจากนี้นะคะยังมีเหล่ายอดฝีมือจากหลากหลายประเทศเลยนะคะ ที่จะขึ้นชกในไฟต์นี้นะคะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ เข้ามาร่วมชมร่วมเชียร์ในไฟต์นี้ด้วยนะคะ ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 7HD นะคะ ช่องหน้าจอทีวีของเราได้เลยนะคะ ก็ในวันเสาร์ที่ 13 มกราคมนะคะ คู่แรกก็เริ่มชก เวลา 8 นาฬิกานะคะ ก็ 8 โมงเช้าบ้านเรานั่นเองเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากวงการมวยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับไฟต์นี้นะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจอยากจะเดิมพันไฟต์นี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ @GN55 นะคะ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ เรามี ครบทุกวงจรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมวยไก่บอลนะคะ แล้วก็สล็อตบาคาร่านะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ SGN55 มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เรามีกลุ่ม VIP รองรับให้พี่ๆเลือกสรรได้กันแบบจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง Facebook Fanpage YouTube TikTok ของผู้สาวบ้ามวยไว้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่ๆค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ